เจ้าตลาดยาลดน้ำหนักของโลกคงหนีไม่พ้น Novo Nordisk และ Eli Lilly โดย Novo Nordisk นั้นได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1923 กว่า 100 ปีมาแล้ว และมีสำนักงานใหญ่ที่ประเทศเดนมาร์ก ส่วน Eli Lilly ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1876 กว่า 150 ปีมาแล้ว โดยทั้งสองบริษัทนั้นได้มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตยามุ่งเน้นรักษาโรค NCD แถม Novo Nordisk ก็ได้อัดงบ R&D ไปกว่า 14-17% ของรายได้รวม ส่วน Eli Lilly ก็อัดงบ R&D เน้นๆที่ 20-25% ของรายได้รวม ในปี 2024 Novo Nordisk ได้มีรายได้กว่า 1.4 ล้านล้านบาท และมีสัดส่วนรายได้ 80%มาจากยารักษาเบาหวานที่ชื่อว่า Ozempic และ Wegovy ส่วน Eli Lilly นั้นมีสัดส่วนรายได้เป็นเพียง 1 ใน 3 แต่ไตรมาส 1 ปี 2025 มีสัดส่วนรายได้ถึง 48%โตแรงกันเลยทีเดียว โดยยารักษาเบาหวานของ Eli Lilly มี 2 ชนิด คือ Mounjaro และ Zepbound โดย Eli Lilly นั้นมี Market Share กว่า 35%ในยารักษาเบาหวาน ส่วน Novo Nordisk มี Market Share ถึง 62%และรู้ไหมว่ามูลค่าตลาดยาลดความอ้วนของโลกเรานั้นมีมูลค่าถึง 2 ล้านล้านบาท และปัจจุบันมีเพียง 2 เจ้าที่แข่งกันเท่านั้น โดยทั้ง 2 บริษัทนี้นั้นอยู่ในกองทุน Mega10 Health ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในอุตสาหกรรม Healthcare ระดับโลก แถมเป็นทางเลือกในการลงทุนต่างประเทศอีกด้วย ถ้าใครสนใจที่จะลงทุนในกองทุน Mega10 Health แล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อผม โปรดอ่าน Fund Fact Sheet ก่อนการลงทุนทุกครั้งครับ